ลอยกระทงคนเดียวก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับ ไม่ต้องชวนแฟนมาลอยก็ได้เนาะ บางคนเอาแฟนไปลอยนะครับ กระทงมันไม่ได้หนักกระทงมันเบามือจะตาย ถือคนเดียวก็เอาอยู่นะครับ แต่คนโสดอะดิไปคนเดียวทุกปีอย่างผมเนี่ยไปทุกปีเลยคนเดียวเนี่ย วันนี้ก็ จะถ่ายคลิปตอนที่เลิกงานนะครับ 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ นะครับ เราจะไม่มีคลิปบรรยากาศตอนที่มีขบวนพาเหรดโรงเรียนต่างๆเข้ามาในงาน นะครับ112นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันลอยกระทงเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของคนไทยเรา นะครับ สามารถไป search หาประวัติได้ นะครับ อัลสตอม C109 นะครับ วันนี้3ขบวนแน่เลย นานๆทีจะมาเจอนะครับ แปลว่า112ก็รอหลีกตอง1แล้วก็ตาด่วนพิเศษ7นะครับ ส่วน111ก็รอตามหลัง7นะครับ เดี๋ยวนี้หายากมากนะครับ หายากมากเลยนะครับที่3ขบวนจะมาเจอกันได้นะครับที่ชุมแสงในช่วงเที่ยง นะครับระหว่าง112 117หายากมาก นะครับบอกเลย แต่ก่อนเนี่ยมันหาง่ายแต่นี้หาโคตรยาก ก็คือเอาง่ายๆโอกาสเนี่ยมันหายาก
Attention please. Welcome to
คนก็ขึ้นเยอะพอประมาณไม่ได้เยอะมาก วันที่1ธันวาคมเจอกันนะอีก15วัน
สถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
โอเคสำหรับเรานะครับ แล้วเหลืออีกประมาณ 15 วันที่เราจะเดินทางกัน
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่วรพลนำสิ่งของทุกอาคารนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นะครับ อีก 15วันเต็มๆนะครับ เราจะเดินทางกันวันที่1 ธันวานะครับ
ขบวนรถเที่ยวที่รอหลีกขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นและรอ
ด้วยรถเร็ว 112
ขออภัยค่ะและหลีกขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวขึ้นค่ะ
2ขบวนเลยนะฮะ ก็วันนี้จะมีคลิปบรรยากาศลอยกระทงมาให้ดูนะครับ แต่จะเป็นช่วงที่เราเลิกงานก็คือ 4 ทุ่มครึ่ง นะครับ แหมถ้ากะเช้านี่คงถ่ายทัน นะครับช่วงพาเหรดขบวนพาเหรดตรงนี้ต่างๆไปที่ งาน แต่วันนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับปีแรกนะครับ คลิปปีที่แล้วก็มี คลิปปีที่แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ขบวนพาเหรดต่างๆเข้าไปนะครับปีที่แล้วจัดที่ หน้าอนุบาลกงมิ้งถ้าใครได้ดูนะครับรายละเอียดก็จะเป็น feel เดียวกัน นะครับสามารถไป search หาดูได้เลยนะครับเนาะ ผมน่าจะลงไว้อยู่เมื่อปีที่แล้ว นะครับ <sighs> วันนี้ก็เสียดายนิดๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน นะครับ เพราะว่าเราก็เคยเห็นมาแล้วให้นึกถึงไว้แค่นั้น เนี่ยประมาณบ่ายโมงเขาก็เริ่มตั้งขบวนแล้ว แต่คงไม่มีบรรยากาศถ่ายคลิปมาให้ลงช่อง YouTube โอเค มาแล้วนะครับ ตองหนึ่ง วันนี้3ขบวนในคลิปเดียวเลย ผมอาจไม่ได้บอกนะว่า3ขบวนนี้เสียเวลากันมาเท่าไหร่ นะครับ แนะนำว่าให้ไปดูในระบบ TTS นะครับ มันมีหลายขบวนรวมทุกขบวน นะครับ ถ้าอยากรู้จริงๆว่า 112 117 เสียเวลากันมาเท่าไหร่ก็ ดูได้เลยนะครับ ในระบบ TTS นะครับ ระบบนี้เนี่ยผมเข้าดูบ่อยสุดแล้วนะครับ ตองหนึ่งก็รอตามหลังด่วนพิเศษที่7นะครับ อัลสตอม 4150 วันนี้3ขบวนเลยนะฮะมาเจอกันที่ชุมแสง วันนี้วันลอยกระทงด้วยนะฮะ วันนี้ทุกพื้นที่จัดกิจกรรมลอยกระทงหมดนะครับ ที่ชุมแสงก็มีบ่อ6 บาทซึ่งเราจะถ่ายตอนที่เลิกงาน 4 ทุ่มครึ่ง นะครับ
การบริการและให้บริการ
โอ้คนขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย พอๆกับ112เลยก่อนหน้านี้
Station. Please check your belongings
บางคนก็ลางงานเพื่อไปลอยกระทงที่บ้านเกิดนะครับ
Railway of Thailand appreciates
ต้องยอมใจเขา นะครับเพราะบางคนไม่ได้กลับบ้านเลย
you again. Thank you.
โอเคก็รอดูคลิปได้เลยนะครับประมาณ 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับหลังจากที่เราเลิกงานปั๊บเราจะถ่ายทันทีตอนไปถึงบ่อ6 บาท นะครับให้เห็นบรรยากาศยามกลางคืนแทนนะครับเพราะว่าถ้าเข้าเช้าเนี่ยคงจะถ่ายตอนที่ขบวนพาเหรดนำกระทงต่างๆไปที่งานนะครับเหมือนปีที่แล้วตรงเทศบาลก็คือ ตรงริมน้ำนะครับผมน่าจะลงไว้อยู่นะใน YouTube ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ feel เดียวกันเลยนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกเนาะที่ไม่ได้ถ่ายแบบนั้น นะครับก็จะโกรธกันเลยนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกวันนี้ลอยกระทงนะครับทุกพื้นที่ทุกจังหวัด จัดงานกันหมดครับไม่มีที่ไหนไม่จัด นะครับใครอยากจะมาลอยกระทงก็ลอยไปนะครับ ใครจะไม่ลอยก็ได้ไม่ได้ห้ามนะครับนะหรือว่าจะลอยรูปแบบออนไลน์ก็ได้ไม่มีใครห้ามเลยนอกจากคุณตัวเองนะครับนอกจากตัวเอง อยากลอยก็ลอยไปนะครับไปกับแฟนไปกับครอบครัวอะไรก็ว่าไปผมไม่ห้ามเลยเรื่องลอยกระทงอ่ะเพราะว่ามันลอยกันอยู่แล้วนี่ แต่คนส่วนหนึ่งไม่ลอยนะครับเพราะว่าห่วงแม่น้ำมันก็เกิดขึ้นทุกปีมึงก็รู้ว่าทำไมมึงไม่ยอมรับอ่ะ ลอยกระทงอ่ะกระทงมันไปติดขอบไอ้อะไรอ่ะแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติสำหรับผมอ่ะ ที่ขยะมันจะเพิ่มน้อยก็แล้วแต่นะครับนะ ใครจะมองว่าโอ้โหการลอยกระทงแม่งลอยไปก็เป็นยาอ่อนโง่ช่างเหอะครับ มันไม่ได้ห้าม คือจะดูถูกจะว่าไม่ได้ห้ามนะแต่มึงอย่ามาดูถูกประเพณีบ้านกู ฝากถือไอ้คนพวกนี้แหละที่มันชอบด่า นะครับ มึงดูถูกได้มึงจะว่าอะไรกูไม่ห้ามเลยนะแต่มึงอย่ามาลบหลู่ประเพณีบ้านกูแล้วกัน เราต้องบอกอย่างนี้นะเว้ยว่าแต่ละคนน่ะมีความเชื่อที่ต่างกันนะครับ ความเชื่อมันต่างกันอยู่แล้วคนเราทุกคนเกิดมามีความเชื่อที่ต่างกัน บางคนก็บอกว่าบูชาอันนั้นจะได้สิ่งนั้นสิ่งดีก็แล้วแต่เขาเลยนะครับเราไม่ต้องไปห้ามไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขา นะครับนะแค่นั้นเองนะ เราเอาตัวเองให้รอดก็พอปัจจุบันเนี้ย นะครับ วันนี้ใครลอยกระทงก็ลอยไปนะครับไปลอยที่แม่น้ำหรือลอยแบบออนไลน์ ก็ได้ หมด
ผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ไทยชานชัยที่1 จะหลีกขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวที่
นะครับ ไม่มีใครว่าอะไรเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราย้ายไปตรงบันไดของตอง 1นะครับแล้วเดี๋ยวจะถ่าย 112 ตอนออก
ค่ะ สักครู่ไทยชานชัยที่1 จะหลีกขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยว
มาต่อที่ตอง7เอ้ยมาต่อที่ด่วนพิเศษ7นะครับ วันนี้3ขบวนรวด ช้า14นาทีโดยประมาณนะฮะ7ก็ประมาณ15วันนะครับ ประมาณ15วันที่เราจะเดินทางกัน นะครับอีก15วัน อดใจรออีกนิดนึงนะครับ1ธันวาเจอกันนะฮะรถเร็ว112ถ่ายคลิปเหมือนเดิมเอาเฉพาะสถานีสำคัญเหมือนเดิม ตอนหลีกตอนสวนแค่นั้น ลอยกระทงก็ลอยไปเหอะบางคนก็นอน เวลาผ่านไปเร็วมากเลยท่านผู้ชมรู้ปะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่งของคนไทยเรานะครับ มันจะมีอยู่ประเทศหนึ่งที่หาว่าเราก๊อป ทั้งที่เราอ่ะสร้างขึ้นมาเอง นะครับ ท่านผู้ชมคงรู้นะประเทศอะไรอ่ะนะครับ วัฒนธรรมไทยก็คือวัฒนธรรมไทย ไม่ใช่ของพวกมัน นะครับ ใช้คำนี้เลยนะไม่ใช่ของพวกมัน จะออกละแป๊บเดียวเองเห็นไหม ผ่านไปไวชิบหายเลยอะ ไวแบบโคตรๆนะฮะ ไวจนไม่รู้จะไวยังไงละ วันนี้ก็ถือว่าปิดท้าย3ขบวน ก่อนที่จะไปทำงานนะครับ บ่ายโมงครึ่ง
ทางสถานีจะขอหยุดตำแหน่งชานที่สองเป็นขบวนรถเร็วพิเศษขบวนที่111รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเวียงจันทน์
นะครับ หลังจากนั้น เราจะถ่ายทีหนึ่งตอน เราถ่ายอีกทีหนึ่งตอนที่ กลับจากงานแล้ว
ขบวนรถที่จะออกจากสถานีชุมทางตลาดจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
นะครับ ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง นะครับเลิกงานสี่ทุ่มครึ่ง หรือว่าอาจจะเลทกว่านั้น
ตามหน้า
นะครับ
ตะบ้านหัวดงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
รอดู ถ้าติดไปด้วยนี่หาจัดเลยไม่มีตั๋วเนี่ย เสียดายเว้ย ปีแรกสักอย่าง ไม่เป็นไร ปีต่อๆไปยังมี